สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก G Tower นะครับ แล้วก็ถ้าเดินตรงไปจะเป็นเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ ตอนนี้เรามาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ สถานีพระรามเก้านะครับ ออกประตูสามนะครับทุกคน เนี่ยพอออกประตูสามเสร็จปุ๊บเราเดินมาฝั่งนี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะไปงานแฟร์นะ ชื่อว่างานจ๊อดแฟร์นะครับ ซึ่งมีวันนี้วันแรกนะวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จะมีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน ตรงนี้ก็นี่ บริเวณนี้ อันนี้คือเป็นแบบด้านนั้นก็จะเป็นโรงแรมนะครับ มีเอ่อหลายๆ ห้างอยู่ตรงนี้มีแบบโลตัส มีฟอร์จูน มีตึก G Tower ตึก Unilever ก็อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ตึก G Tower นะครับ นู่นเลยไปเดี๋ยวเราเดินไปเอ่อด้านในงานกันดีกว่านะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้วันแรกเลย ตื่นเต้นนี่เลย บรรยากาศตอนเอ่อ ช่วงประมาณ หกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูบรรยากาศกัน ตรงนี้เขาก็มี อันนี้คือเขาจะมีแบบขายของตลอดอยู่แล้วนะ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นรถนะเนี่ย มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มีไก่ทอดราชาหาดใหญ่ก็มีนะครับทุกคน อืม น่ากิน ไก่ทอดราชาหาดใหญ่ ข้าวหมกไก่ข้าวเหนียว เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะครับ ตรงนี้อยู่บริเวณตึกจีนะ อันนี้เขาก็จะมีแบบทุกๆวันนะ ก็จะมีแบบว่าขายสินค้าต่างๆอยู่บริเวณด้านนี้ตลอดนะครับ ด้านนี้ก็มีแซบซ่ามาล่า เนี่ยแซบซ่ามาล่า แล้วก็มีเป็นแบบพิซซ่านะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นกัน อันนี้คือเป็นบริเวณตึกจี แต่ว่าบริเวณงานจ๊อดแฟร์เนี่ยจะอยู่ด้านหน้า นี่เลย เดี๋ยวเดินไปนิดเดียว ตอนนี้ถึงแล้วนะครับจ๊อดแฟร์ เปิดทุกวันนะ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ เนี่ยก็จะอยู่หลังตึก G เลยนี่นะครับ ตึก G Tower แล้วก็เซ็นทรัลพระรามเก้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศงานจ๊อดแฟร์นะครับ เนี่ยเข้ามาประตูปุ๊บก็จะมีร้านลูกชิ้นนะครับ ชิวๆนะ ฝั่งด้านนี้มี ของขายมีเสื้อผ้าขายเยอะแยะเลยทุกคน เนี่ยมีเสื้อผ้าเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราเดินพาไปชม อันนี้เขาก็กำลังสร้างเพิ่มเติมอยู่นะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับของงานจ๊อดแฟร์ วันนี้มีเสื้อผ้าเยอะมากเลย ก็มันจะคล้ายๆกับตลาดนัดรถไฟ เอ่อรัชดานะ แต่ว่าตอนนั้นเน่ะเขาปิดไปแล้ว เขาก็จะมาเปิดที่นี่เพิ่มเติม แต่ที่นี่เขาจะใช้งานชื่อว่าจ๊อดแฟร์ เป็นเจ้าของคนเดียวกันกับ ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ โอ้ นู่นนู่นนู่นตรงนั้น บรรยากาศดีอยู่ ไม่มีร้านน้ำปั่นด้วย อืม หุ้ยนี่ของกิน อันนี้ก็จะเป็น สถานที่เดินที่แห่งใหม่ของเรานะครับ ต่อไปในอนาคตนะ นี่ เฮ้ยนี่ร้านอะไร เป็นเหนือเหนือนะ เป็นขนมเหรอ เป็นร้านทางเหนือ มาดูเมนูเขาสิ อ๋อเมนู นี่ไงข้าวซอยกับเมนูของเหนือ เมนูข้าวซอยไก่ ข้าวซอยหมูทอด ซอยเนื้อตุ๋นไส้อั่วนะครับนี่ ร้านอาหารเหนือ อันนี้อันนี้คือบอกได้เลยว่าเป็นร้าน ญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นแน่นอน นี่ โอ้ สวยอ่ะ มาถ่ายรูปก็ได้นะ แค่แค่มาถ่ายรูปก็ฟินแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านนี้เฮ้ยด้านนี้มีขนมด้วย ร้านขนม ครับ อ๋อมีร้านซูชินะครับ เนี่ยร้านขนมร้านซูชิ อันนี้คือที่เราเดินมาด้านหลังนะครับไปเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะว่าภายในจ๊อดแฟร์เนี่ยมีอะไรอีกนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยอะคือเอ่อที่แบบดู เหมือน plan ที่เขาตั้งไว้นะเขาก็จะแบบจัดให้มันเหมือนงานแฟร์ของต่างประเทศนะครับ ก็เหมือนกับว่ามีมาแบบ ขายของขายอะไร แล้วก็มีแบบว่า เอ่อมีจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ บรรยากาศเนี่ยมีน้ำพริก โหอันนี้สับปะรดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านมะพร้าวนะ น่ากินมาก โหด้านนี้มีอะไร ด้านนี้เป็น เป็นคาเฟ่คาเฟ่แบบว่านั่งเป็น ชิลๆอยู่ด้านหน้านะ แบบมี ครัวซองมีขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นบาร์แบบ ชิล สวยดีแต่ละร้านนี่แต่งสวยมากเลย นี่อันนี้ก็มีเป็นแบบ คาเฟ่ แล้วก็จะเป็นแบบจุด ที่เราจะมาถ่ายรูปได้แล้วก็มานั่งดื่ม ชากาแฟอะไรต่างๆได้เนี่ยมีขนมนมเนยเยอะแยะมากมาย โอ้สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็สวย สวยมาก นี่ด้านหลังก็จะมีที่นั่งพักนั่งชิล ไปดูในโซนนี้ดีกว่า อ๋อโซนนี้มีอะไร อ๋อโซนนี้จะเป็นร้านอาหารขนมเบื้องโบราณเนี่ย ขนมเบื้องโบราณ โหอันนี้คือ เดี๋ยวเขาก็จะมาแบบขายของขายพวก ผักผลไม้แน่เลย อืม โอ้อันนี้ อุ้ยผลไม้ดอง ผลไม้ดองก็มีทุกคน อันนี้มีแบบกล้วยนะมี กล้วยปิ้ง โอ้ โหบรรยากาศดีนะตลาดใหญ่อยู่นะเนี่ย แต่ว่าคือบางร้านเขาก็ยังไม่ได้ลงของเพราะวันนี้มันวันแรก เดี๋ยวต้องรอดูวันถัดๆไปนะ เนี่ยของกินเยอะมากเลย ลูกชิ้นสิบบาทสิบแถมสองเนี่ยบางร้านเขาก็กำลังตกแต่งอยู่นะครับ อืม เฮ้ยเนี่ยมีหอยนางรมด้วย หอยนางรมปูดอง ปูดองแซลมอนดอง โอ้ เฮ้ยวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่วันนี้รู้สึกว่าฝนจะโปรยปลายลงมานิดนึงอ๋อมันจะเป็นโซนของกินกับโซนของใช้ แต่เดี๋ยวเดินเดินดูโซนของกินก่อน เนี่ยเดินโซนเดี๋ยวค่อยไปเดินของของใช้อีกทีหนึ่ง โอ้นู่นเข้าไปด้านใน ร้านเยอะมาก อืม เขามีแบบ เยอะมากเลยทุกคนก็ เดี๋ยวเราค่อย ไปเดินดูเสื้อผ้ากันทีหลังนะเนี่ย นั่งชิวๆมีที่นั่งชิวด้วย อืม อันนี้น้ำ น้ำพริก ใช่ฝนมันแบบโปรยปลายเล็กๆ โอ้ หมูปิ้งเฮ้ยไม่ใช่เออใช่หมูปิ้งหมูปิ้ง <laughs> หมูย่างหมูปิ้งหมูย่างไป ไปเดินดูด้านนี้ เดี๋ยวพาเดินดูทุกซอยเลย ว่ามีอะไรบ้างนะครับร้านเขานี่มีขนม น่ากิน เฮ้ยตรงนี้สุก
น่าจะเป็นร้านอื่นไม่น่าจะได้นั่ง
เออ มัน
เพราะเขายังสร้างไม่เสร็จน่าจะเป็นร้าน
อืม มันน่าจะเป็นแบบพวกคาเฟ่พวกบาร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ยเนี่ยผลไม้ลงแล้วเนี่ย วันแรก วันแรกก็อาจจะ ยังไม่ครบแต่ว่าวันแรกนี่ก็ลงเยอะมากแล้วนะ โอ้ เนี่ยเดินไปเลยเดินไปดู ไหนเดินไปดูฝั่งนี้ ก็ก็เข้าทุกซอยไปเลย ไหน อ๋อ ร้าน บางร้านก็ยังไม่เปิดนะ แต่ว่าร้านลงเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ยมีของกินแบบ เยอะมากเนี่ยร้านสวยดี มานั่งชิวๆ ตอน หลังเลิกงานมานั่งชิวมานั่งแบบว่า ซื้อของกินขนมจีนร้านยำ หืม อืม เนี่ย อุ้ยมะม่วงของดองน้ำปลาหวานน้ำปลาร้าเนี่ยมีน้ำเอ่อน้ำปั่น เฮ้ย สวยดี ตึกจีก็สวยมากเลยดูดิตึกจีอยู่ด้านหน้าของเรา เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ของดอง ไป มันก็จะมีแบบร้านเปิด เปิดแล้วยังไม่เปิดบ้างไว้นี่ร้านนี้ก็สวย ทำเป็นชิลๆเนี่ย เออมันเหมือนเป็นร้านบาร์อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าต้องรอให้เขา อีกสักวันสองวันเขาก็น่าจะลงของเสร็จแล้วเนี่ย โอ้นี่หมูทอด อันนี้อะไร อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไร โอ้นี่ปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ด ปลาหมึกสดย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด ไป ไปเดินดู อืม ฝั่งนี้เป็น ร้านน้ำปั่นนะครับ โอ้ ชิคเก้นไมเนี่ย น่ากินอ่ะ อืม ใช่ร้านร้านยังแบบ มีอยู่แต่ว่าร้านยังไม่เต็ม เขาน่าจะพยายามที่จะตั้งร้านกันอยู่นะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เต็ม อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนอาหาร เนี่ยครับ มี ร้านน้ำมะพร้าว นานเนี่ยร้านยำเนี้ยน่ากินมากเลย เนี่ยพามาดูร้านยำ โอ้ มีปลาหมึกมีอะไรแบบเต็มเลยนะทุกคน ร้านยำนะครับ ไปเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปดู โอ้ โอเค เฮ้ยอันนี้ก็มี ชิลๆมาก อ๋อ ไปเดี๋ยวเรา ปลาหมึก แต่ว่าร้านปลาหมึกร้านปลาหมึกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยร้านปลาหมึกย่าง อืม ข้าวขาหมูนะครับ โอ้ ชิลมาก ชิลดี น้ำมะพร้าวปั่นก็มี อันนี้คือ บรรยากาศช่วงประมาณหกโมงนะแต่ว่าตอนนี้ก็มืดๆแล้วเนี่ยแถวนี้มันจะเป็นตึกทำงานนะมีตึกยูนิลิเวอร์นะครับด้านนี้ก็จะเป็นตึกเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับที่เราเห็นอยู่ด้านนี้นะฮะด้านนี้ก็จะเป็นตึก G Tower นะครับ โอ้ขนม อืม แคมป์คาเฟ่ ร้านแต่งน่ารักมากเลยเป็นแบบว่าโทนแบบ มินิมอลเล็กๆน่ารักน่ารักมีแบบปอเปี๊ยะลาวาอะไรเงี้ยนะครับ โอ้ยร้านน้ำ อืม นู่นให้ดูบรรยากาศ โอ้ด้านนี้ มาล่าอีหยังวะสถานีโคตรเผ็ด <laughs> หุยมาล่าแบบเออชาบูชาบูมาล่าเยอะแยะเลย อันนี้เป็นยำสามสหายนะครับ เฮ้ยเนี่ยร้านยำน่ากินมากยำสามสหาย เยอะมาก อ๋อบางร้านเขาก็กำลังย่างอยู่นะเนี่ยฝั่งด้านนี้เขาก็กำลังย่างอยู่เพราะว่าเรามาเรามาหกโมงไง เขา เขาเขาเริ่มจริงเขาเริ่มเขาเปิดถึงเที่ยงคืนเลยนะ ถ้าใครสนใจที่จะมานะทุกคนก็สามารถที่จะมาด้วยรถไฟฟ้าเอ่อพระรามเก้านะครับมาออกที่ประตูสามก็ได้นะครับแล้วก็เดินมาที่เอ่อด้านหลังเป็นตึกยูนิลิเวอร์นะครับแล้วก็พอเดินมาที่ตึกยูนิลิเวอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเดินเลี้ยวเข้ามาเนี่ย คือมันจะมีเขียนเลยว่าเป็นงานจ๊อดแฟร์นะครับ ก็จะมีประตูเข้ามาอยู่ จริงๆอ่ะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนทุกวันนะครับ แต่วันนี้วันนี้เป็นวันแรกก็ ร้านค้าอาจจะยังไม่ได้เต็มเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวรอไปแบบวันพรุ่งนี้วันถัดไปเนี่ยรับรองของเยอะแน่ เราก็จะ ได้มาเดินช้อปปิ้งกันอันนี้คือจะเป็น เอ่อซอยสุดท้ายแล้วนะ อืมอ๋อซอยนี้อาจจะยังไม่ค่อย ซอยนี้ไม่ค่อยมีร้านค้าเลยเท่าไหร่ ไปดูเสื้อผ้าไหม เนี่ยไปดูเดี๋ยวพาไปดูเสื้อผ้า นี่ร้านติด หน้ากากมือถือเฮ้ยนี่ร้านอะไรเฮ้ยเนี่ยเป็น อันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ อุ้ยไฟกระพริบ เฮ้ยมีเสื้อผ้าเนี่ย ซื้อสิซื้อเสื้อสองร้อย ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง เฮ้ยเนี่ยร้อยแปดสิบบาทเองสองร้อยห้าสิบก็มี เยอะแยะเลย อืมใช่พื้นทำใหม่เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มามันไม่ได้เป็นพื้นแบบนี้ โอ้ต้น ด้านนี้ร้านนี้ อลังการมากเลยอ่ะเป็นร้านข้าว เออ เดี๋ยวเราจะพากันดูยาวๆไปเลยนะทุกคนอาจจะไม่ได้ตัดรองเท้าสามร้อยห้าสิบ สองคู่หกร้อย สวยนี่สี่สิบสาม สี่สิบ อ๋อนี่อาหารอีสาน สงสัยเราจะได้กินอาหารอีสานนี่หรือเปล่า เฮ้ยมีรองเท้าเต็มเลย งานเข้าไปแล้วหนึ่ง เนี่ยมีรองเท้าสามร้อยห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับเต็มเลยอุ้ยอุ้ยไฟไฟไฟ ไฟมันจะกระพริบนิดนึง อันนี้นี่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับตึกยูนิลิเวอร์ที่บอกนะครับยูนิลิเวอร์ นี่ไป ดูกันยาวๆเลย
ถึงจะสามห้า
อืม โหนี่มีเคสด้วยมีเคส โทรศัพท์มือถือ นะเดี๋ยวไปไปดูด้านนี้ มีร้านเสื้อผ้าเนี่ย ร้านเสื้อเสื้อสีธรรมดาก็ ร้อยห้าสิบบาท ร้านรองเท้า อืม อุ้ยเคสเคสร้านนี้นี่เนี่ยเคสน่ารักน่ารักนี่เห็นไหม ใช่ครับเนี่ยมีร้านน่ารักมากเอ่อมิสเตอร์เคสนะครับ เนี่ยร้านเสื้อนี่ก็มี อุ้ย <laughs> มันสะ เดินวน มีอะไรเนี่ยมันเขาแบ่งเป็นสองฝั่งนะฝั่งทางขวามือเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้านะครับฝั่งซ้ายมือที่เราผ่านมาเนี่ยอันนี้จะเป็นของกิน อันนี้เป็นร้านนาฬิกาทุกคน เริ่มแว่นตา <laughs> อุ้ยของเล่น อุ้ยเฮ้ย เหมือนน้องเหมือนไม่ใช่ไอเนี่ยสควิดเกมซื้อไปไหม เฮ้ย
นี่น้องตุ๊กตา
ตุ๊กตาหรือของจริง เหมือนของจริงเลยน่ารักมากเลย อุ้ยชุดน้องหมาก็มีเนี่ยชุดชุดหมาชุดแมวอะไรเงี้ยมีหมดเลยเนี่ย เนี่ยชุดหมาชุดแมวอุปกรณ์หมาแมวเต็มเลย ครับ อืม โอ้ อันนี้ก็ เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้เนี่ยมีที่ทำเล็บด้วย ร้านทำเล็บก็มีนะครับ อ๋อ ร้านเสื้อยีนเนี่ยเสื้อยีนกางเกงยีนอุ้ยด้านนู้นก็มีแฟร์เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านนู้น อ๋อเขาต้องมาตอนช่วงประมาณแบบมีแสงๆนิดนึงนะถ่ายกับรถจะสวยแน่เลย อืม โอ้ ร้านถุงเท้านี่ หกคู่ร้อย อ๋อคือมันก็จะมีแบบว่ามาเรื่อยๆนะแต่ว่าก็อาจจะ เนี่ย คือบางร้านเขาก็ยังยังกำลังเตรียมตัว เนี่ยเตรียมของกันอยู่นะทุกคน <laughs> เรามาวันแรกเลยมันก็เลยนี่มีกางเกงยีนด้วย เนี่ยกางเกงยีนเต็มเลยขาสั้นขาสั้นก็มี เนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวมาซื้อกางเกงขาสั้นกัน กางเกงยีน เนี่ยมีเคสเนี่ย เคสมือถือ อันนี้เป็น โซน เสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวพาทุกคนดู ว่ามีอะไรอีก มี มีเสื้อ เฮ้ยนี่น่ารักดี เป็น ร้านกระเป๋าร้านอะไรอย่างเงี้ย อืมเคสมือถือ นี่เป็นโซน สินค้าทั่วๆไปนะครับ มีเยอะเชียว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียงเสียงเพลง เสียงเพลงแทรกนี่ โอ้ นี่เป็นเสื้อของผู้หญิงนะครับ เป็นชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆมี ติดกระเป๋า สติกเกอร์อะไรหนึ่ง อ๋อ
ร้านนี้ดูคึกคักนะเอ้ยซอยนี้
อืม ใช่ ซอยนี้แบบว่าดูคนเยอะ อ๋อ เนี่ยมีร้านทำเล็บอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านทำเล็บก็มี หุยเนี่ยรูปภาพสวยงาม หุยร้านทำเล็บ <laughs> ร้านทำเล็บเยอะมาก อืม เนี่ย แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นซอยที่เราผ่านมาแล้ว นี่ นี่ก็คือบรรยากาศ ท่านี้เดี๋ยวเราจะไป ดูบรรยากาศที่เป็นแบบ ตรง รถด้านนู้นไปดู ที่เขามีแฟร์แบบ รถจอดเยอะๆดีกว่า ไปดูกันด้านนู้นนะครับ แวะอีก แวะอีกแล้ว <laughs> อ๋อนี่ไง ตัวนี้ก็ใส่ดิ อ๋อ นี่
อ่า อันนี้ตัว
เฮ้ยกระเป๋าก็มี
หรือว่ามัน หรือว่าใส่ได้ ใส่ได้แหละ
อืม นี่มีอีกแล้ว เราจะมาซื้อเสื้อกัน โปรโมโอ้ยโปรโมชั่น <laughs> แผ่นของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวมันร่วงวันนี้ มีหลายลายนะ เดี๋ยวซื้อกางเกงกันก่อน โอ้ วันนี้ สามสิบห้าบาท ไม่ใช่ อุ้ยเยอะแยะมากมาย เนี่ยมีโปรโมชั่นเลยนะ สี่ตัวสามร้อย ไปซื้อกางเกงกัน ได้มาแล้วอันนั้นได้เสื้อตัวหนึ่งอันนี้กางเกงสี่ตัว โอ้โห เดินเพลินมากเลยทุกคน เดี๋ยวก็เดินวนโซนเสื้อผ้าไป เดินดูของไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าเราจะไปซื้ออะไรกันต่อ ดูกางเกงยีนไว้อยู่ฝั่งด้านนี้นะไม่แน่ใจว่าอยู่ซอยไหนนะ เดี๋ยวไปดูกางเกงยีนกันต่อ เฮ้ยเนี่ยเคสมือถือก็มี นี่น่าจะอยู่ซอยนี่ไงกางเกงยีนเต็มเลย นี่ตอนนี้เรามาที่ร้านกางเกงขาสั้นนะกางเกงขาสั้นตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนเนี่ยโอ้เยอะมาก ได้กางเกงยีนมาสี่ตัวเสื้อหนึ่งนะครับอันนี้กางเกงอีก ประมาณ กี่ตัวเนี่ยสี่ตัว โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะมา หาของกินกินเนี่ยมีอาหารเหนือเลยนะกินอาหารเหนือไหม เนี่ยนั่งกินตรงนี้ ใช่เนี่ยมีซอสข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมูทอดไส้อั่ว อาหาร ญี่ปุ่น ตรงนู้นก็จะเป็นพวกบาร์พวกอะไรอย่างงี้แล้วอะ เนี่ยฮูจ๊อดแฟร์ วันนี้วันแรกนะทุกคน ไปได้เสื้อผ้ากันแล้วก็เดี๋ยวหาของกินกันก่อนดีกว่านะ อันนี้มันเป็นแบบพวกคาเฟ่แล้วอะ มันไม่มีมันไม่ใช่ของกิน อันนั้นก็คาเฟ่ และนี่ก็คือบรรยากาศของจ๊อดแฟร์ทั้งหมดที่เราพามาชมนะครับทุกคนถ้าสนใจก็สามารถที่จะ มาช้อปปิ้งกันได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนทุกวันนะครับ อยู่หลังตึกเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็ตึก G นะครับแล้วก็อยู่หน้าตึกเอ่อเนี่ยยูนิลิเวอร์นะครับมีรถมีอะไรต่างๆนานาด้วยเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดี